ทุกคนนะครับ
โอ้ยโนโนนะโน
เอาดิดิ
ไอโนนะ
ไม่สวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านหนูเร็ว
ไอโน ไอโนอา
โหเร็วไอ้อะไรเป็นตำรวจรักที่เราบอลลอกัน
เออเนี่ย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 
ไปเลยนะครับทุกคน
อันนัวเนี่ยนัว
เราเขตรฟลอ
อันนัวเนี่ยนัว
เดี๋ยวพูดดีๆหน่อยดิเพื่อน
ไอ อะ
ก็ไว้นะครับพี่ผมเราไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ
ขวาแค่ขวายะ
เรื่องจากเขาไปสัมภาษณ์นะครับ
我小啊小啊
ผมภาษาอะไรกับของคุณเนี่ย
小小
คุณพูดภาษาอะไรของคุณครับคุณโตโต้
ก็ให้คนพูดภาษาไทยไงครับแต่ผมเพียงพูดภาษาจีนครับ
ใจเย็นนะผมคงไม่รู้เรื่องครับ
ไม่เป็นไรคุณฟังไม่รู้เรื่อง
ท่านผู้ชมที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเปิดอะไรคอมเมนต์ได้มาเลยครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ผมเองนะครับ
发泄手瓦香
หลักนี้ นี่นะครับผมจะให้ความรู้นะหลักนี้มันจะอยู่ไกลกว่าหลักอื่นที่ผมเคยถ่ายมานะครับ
ชิ 谢谢
เพราะว่ามันอยู่ในเขตสถานีนะครับในสถานีเขตสถานีป้ายคนนะ
下下
นี่ครับนี่ครับนุ่นนะครับนุ่นที่เขาเอาไปทำหมอนแล้วนะครับเปิดมาจากสิ่งนี้ครับ
笑我笑我香สนับสนุนสินค้า990 บาท
นี่นะครับผมจะพาไปีหาเนาะโอ้เขตวัวเยอะนะครับเพราะเราต้องระวังวัวเลยครับ
10 วินาท แถม นี่ครับ990 บาทถ้า
เราเคยเห็นอยู่นะข้างล่างเนี่ยแต่ไม่รู้อยู่นะ
990 บาทถ้ากดทัน10 นาทีผมให้เลย
นี่นะครับ ก็อันนี้ครับ วัวเยอะนะครับ
1 แถม 1 999 บาทเท่านั้นเอง
วัวเยอะนะครับวัวเยอะ วัวมันเยอะนะครับ
เบอร์นะครับ เบอร์ 000 098 8892 นะครับ
หายไปได้วะ
สั่ง มาได้นะครับ สั่ง มาได้นะครับ
ช่วยรักไอ้นั้นเราว่าอยู่ในว่าเราเคยเห็นนี่
โน
นาย
นั่น
นี่นะครับผมเจอแล้วครับอยู่นี่ครับ อยู่ตรงเล้าวัวครับ
我下球
เดี๋ยวที่กองฟางวัวนะครับ นี่ครับจากเขตรฟลนะครับไม่มีการเคลื่อนย้ายเดินทั้งสิ้นนะครับ
มีครับมีการเคลื่อนย้ายครับ
มันอยู่ในเขตสถานีนะครับก็เลยอยู่ไกลกว่าที่อื่นนะครับที่ผมเคยถ่ายมา
มีการเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่า อักษรข้างหน้าครับ ไม่หันไปทาง สถานีโดยตรงครับ
ใจเย็นมันท่าน
มันเอียงนิดนึงครับ
ไม่มีการเคลื่อนย้ายครับค่าประกันรถไฟได้เลยเราผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันอยู่มานานมากเลยนะครับหลักนี้ครับ ดูดิครับเขาสร้างสิ่งปลูกสร้างมาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับและนั่นคือบ้านร้านค้านะครับไปมาซื้อได้เลยครับ โอ้ my god พวกเราต้องระวังด้วยนะครับ ระวังระวังด้วยหรอมันจะถล่มลงมา
เราต้องคำนับเขาครับ
เขาอยู่มามากกว่า100 ปีนะครับมากกว่าพ่อเฒ่าผมอีกนะครับ แล้วก็มากกว่ายายที่ผมยายของยายที่อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครับ
ครับ
มีไก่มีวัวอะไรมีเยอะแยะนะครับ
และตอนนี้เราก็จะลองทำเส้นสังเวยให้เขาแดกนะครับ
นี่ครับไม่มีการกัดกร่อนนิดนึงนะครับ
ครับเดี๋ยวผมกวาดให้ดูนะครับ
ไอ้โต เราเคยได้ยินนะว่าลักรถไฟอยู่เรื่องหลังบ้านเดี๋ยวรับ
ใช่
ผัวจะไปห้าบ่
อย่าไปดีกว่า
แล้วดูหลังสู้เราบอกไปห้าหลังสู้มาทีหลังสู้มันจะมี
หลังส่วนมี
หลังสู้
หลังส่วนมี
นี่ครับ ผมขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเขาไม่สัมภาษณ์นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ